สวัสดียามเช้ายามสายยามบ่ายยามเย็นครับผม <laughs> สวัสดีทุกท่านครับ ทุกท่านเลย มนุษย์โลกมนุษย์ต่างดาว ชาวต่างชาติต่างเผ่าผิวพรรณ เขียวดำเหลืองแดงอะไรก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ วันหยุด ของคนบางคน แต่คนบางคนไม่ได้หยุด เป็นชีวิตที่น่าเศร้ามาก ทำงานไม่มีวันหยุด ตกลงเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกท่านว่า เราต้องเกิดมาเพื่ออะไรสักอย่างแน่ๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ เกิดวันเสาร์ วันเสาร์ ประจำวันที่ 2นะครับ2 ถึง 8นะครับ ตัดไพ่ก่อน ไพ่จางขุนทองนี้ ลื่นจริงๆ ของระดับมือโปรครับ ลื่นจนผมกรีดออกมามั่วซั่วครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยนะครับ สถานการณ์ใบแรกนะครับ10ถ้วย โอ้ ดีดีครับ ดีดี ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขดีอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้ว อย่าหาเรื่อง3เหรียญนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี การเงิน2ดาบนั่นไง เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้ว นั่นไง 5ไม้เท้า เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มตีกันมั่วแล้ว โอ้ แม่จ๋า ได้เดอะซันด้วยอ่ะ สวยงาม สบายตามาก 9ถ้วย ครอบครัวคงไม่สนุกแล้วล่ะ <laughs> เดอะมูน 3ถ้วย 2ถ้วย แหมมาหมดเลย The Emperor พระใหญ่มี The Sun The Moon แล้วก็ The Emperor นะครับ สะดุดตามากคือไพ่ความรักนะครับ2ถ้วย คนที่ถูกใจเจอคนที่ถูกใจแล้ว ใช่แหละ อีนางคนนี้ใช่ละ3ถ้วย เจอเนื้อคู่ 10ถ้วย คือคู่ชีวิตเลย ได้แต่งงานได้ลงเอยแน่ๆเลยนะครับ แต่ดันมีไพ่รักซ้อน ไพ่ความรัก ตามตำราเลย2 3 10เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีมากนะครับดีมาก แต่สำหรับผมถ้าดีกว่า10ถ้วยก็คือ The World ไปแล้วนะครับนั่นคือสุขโดยพร้อมเพรียงนะครับเรามาดูภาพรวมใหญ่นะครับ มีไพ่ใหญ่ The Sun ตัว Sun ในตำแหน่งที่หนุนนะครับหนุนคอยช่วยคอยเกื้อกูลอาจจะเป็นถึงศิษย์ก็ได้อาจจะเป็น คนในครอบครัวท่านอาจจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงหลานนำโชคอะไรเนี่ยใช่หมดแล้วเพราะมันเป็นไพ่เด็กนำโชคนะครับ นำโชคเรื่องความสำเร็จความสมหวังสมความปรารถนานะครับ ขึ้นไพ่ The Sun มาผมแนะนำให้ท่าน กราบไหว้ขอพรกับบูชากับพระพิฆเนศนะครับ กับพระกฤษณะลองหาดูนะครับ ช่วยเรื่องความสำเร็จแล้วก็ มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะครับ <coughs> The Moon อยู่ในตำแหน่งที่7ตำแหน่งที่7แปลว่าปัญหาของเราคืออะไรปัญหาของเราคือเราเป็นคนคิดเยอะคิดมาก สารพัดจะคิด หดหู่สิ้นหวังท้อแท้ผิดหวังอะไรได้หมดเลยทุกเวลาเลย ต่อให้มึงอยู่กลาง ลานเต้นเขาเต้นกันคืนอันนี้ก็นั่งร้องไห้ได้นะมันขึ้น The Moon The Emperor <laughs> ไพ่กษัตริย์ไพ่ของคนใหญ่คนโตไพ่ของ ความยิ่งใหญ่ ผู้มีอำนาจผู้มีบารมีอย่างเงี้ยหรือชาวต่างชาติก็ได้นะครับสถานการณ์แปลว่าสิ่งที่คุณคิดมันเป็นงานใหญ่งานช้างแล้ว <laughs> เมื่อคุณคิดว่างานของคุณเป้าหมายของคุณมันยิ่งใหญ่นะครับ ฉะนั้น คิดการใหญ่ไปเลยครับไม่ต้องคิดเล็กๆครับไพ่มันมีแค่2ใบ ผมว่าเนี่ย2ดาบ กับ The Moon หายไปห้าไม้เท้าหายไป นี่คือสภาพชีวิตโดยภาพรวมที่ดีนะครับ โดยที่คุณไม่มีอารมณ์ร่วม โดยที่คุณ ไม่รู้สึกหงุดหงิด ที่ผมปิดไปคือมัน อารมณ์ร่วมเกิดคุณสมมติถ้ามันไม่มี The Moon เนี่ยนี่คือทุกอย่างดีนะลงเอยลงตัวนะครับ แต่เมื่อมันมีก็ต้อง ไฟกับมันนะหน่อยไฟกับมันสักดอก <laughs> นะครับ โดยสถานการณ์ขึ้นเป็นถ้วยบอกแล้วนะขึ้นเป็นถ้วยนิ่งๆไม่บวกไม่ลบแต่ว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวที่ดีนะครับมีความสุข ตามด้วยไพ่ส่งผลมาเป็นไพ่สามเหรียญนะครับท่านจะมี อะไรอะแปลแบบมันง่ายเลยทำธุรกิจในครอบครัวด้วยกันน่ะนี่แหละหารายได้เสริมช่วยกันนะครับสามเหรียญไม่เป็นการเงินที่ไม่ได้น้อย แล้วอาจจะมาก มากตามความสามารถมากความเป็นเฉพาะเป็นเอกลักษณ์เป็นอะไรที่คุณทำได้คนเดียวอย่างนั้นประมาณนั้นครับสามเหรียญนะการเงินถือว่า อยู่ในขั้นดีนะครับไม่ได้เลวร้ายนะครับสามเหรียญเนี่ยไม่ได้เงินน้อยด้วยนะครับเขาเรียกว่าเงิน รับงานพิเศษงานนอกอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละครับสามเหรียญนะครับ เรื่องการงานนะครับมี5ไม้เท้า การงานอาจมีปัญหาก็ได้นะครับ ท่านถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดาย ท่านคิดเองเออเองอยู่คนเดียวเกินไปหรือเปล่านะครับลองปรึกษาครอบครัวดูนะครับปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูคนที่คุณให้ความเคารพและมีความน่าเชื่อถือ อย่าเพิ่งคิดเองเออเองนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสิ้นคิด เมื่อมีไพ่ The Sun The Emperor ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับ ปัญหาคือความคิดนะครับเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดถ้าเรายังทำอะไรเหมือนเดิมชีวิตเราก็ต้องได้เท่าเดิมนะครับ เหมือนคุณปลูกต้นไม้คุณปลูกต้นมะยมแล้วมันจะออกมาเป็นลูกมะแว้งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ คุณเอา ไข่เข้าไปต้มแล้วเปิดออกมาเป็นแกงเขียวหวานนี่ก็ยิ่งไม่ใช่ครับ ธรรมชาติมันชัดเจนอยู่แล้วครับทำแบบไหนได้แบบนั้นคิดแบบไหนมันก็จะเจอเรื่องแบบนั้นนะครับ โดยรวมมาถือว่าเป็นดีนะครับไม่ต้องมาถึงกับฝ่าฟันอะไรเหน็ดเหนื่อยอะไรมากมายสู้กับใจตัวเองสองดาบเนี่ยอาจจะเป็นข่าวร้ายหรือเป็นข่าวดีหรือเป็นข่าวโคมลอยมาทำให้คุณจิตใจหดหู่หม่นหมองก็เป็นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันปิดหูปิดตาตัวเองเนี่ย มันเท่ากับ เรียกว่าคนหูเบาอ่ะก็ได้นะครับสองดาบเนี่ยสองบุคลิกอ่ะเหมือนคนสองบุคลิกอ่ะบางทีก็กล้ามากบางทีก็กลัวบางทีก็ระหวาดระแวงบางทีก็ไม่สนใจลุยแหลกก็ใช่นะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยขาลุยขาบวกอยู่แล้วครับ จะได้อะไรแต่ละอย่างไม่เคยง่ายครับ ยากนะครับ แต่ก็เอามาได้แต่ก็เอามาสำเร็จทุกครั้งนะครับสำหรับ ไพ่ ของคน ที่ได้สองดาบ สองดาบมันก็ สื่อสารมวลชนทุกรูปแบบครับเรื่องถ้าเป็นธุรกิจการงานก็เกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ อุปกรณ์ทันสมัยทุกรูปแบบนะครับ เรื่องการงานเรื่องการเงินการงาน อาจจะต้อง <coughs> แยกตัวจากกลุ่มจากเพื่อนนะครับแล้วก็ทำอะไรที่เป็นของตัวเองหรือตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วง กราฟชีวิตมันลดลงมาความสำคัญมันอาจจะถูกลดน้อยลงก็ทำให้เหมือนถูกโดดเดี่ยว เพื่อนฝูงไม่เอาจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไปโทษเพื่อนฝูงหรอกบางทีมันก็ตามไม่ถึง มัน <coughs> เห็นเพชรเป็นเม็ดพลาสติกก็ช่างมันนะครับเราเป็นเพชร เรามีคุณค่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หยุด ซึมเศร้าหม่นหมองครับเพราะมันไม่ได้สร้าง อะไรอ่ะมันไม่ได้สร้างความสุขให้ท่านเลยนะครับมีแต่บั่นทอนนะครับ นะครับนี่เรื่องความรัก10ถ้วยอย่างที่บอก10ถ้วย2ถ้วย10ถ้วยเนี่ยมันไพ่เนื้อคู่เจอคู่แท้ หรือบางทีก็จะกลายเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้ ตีกันไม่เลิกเจอหน้าทะเลาะกันทุกทีตลอด นั่นแหละใช่ตีกันยิ่งตีกันยิ่งลูกดกอ่ะว่างมากแล้วมีไพ่9ถ้วยไพ่รักซ้อน ก็อาจจะ มีหรือไม่มีก็ได้คุณไม่มีแต่แฟนคุณอาจจะมี คุณมีแต่แฟนคุณไม่มีมันเป็นไม่ได้งั้นไพ่รักซ้อน นะครับ ไพ่ของคุณกินเก่งมากคุณอ้วนถ้าเป็นตัวบุคคลหมายถึงพ่อม่ายหมายถึงคนสองเพศ คนเพศทางเลือกอ่ะ มันก็มีอยู่สองอย่างมันแล้วมันทางเลือกมันเป็นยังไงหน้าตา LQ อะไรเขานั่นแหละครับ ความรัก อาจเป็นไม่ได้นะครับอาจเป็นไม่ได้เพราะว่า ผมไม่ได้ว่านะคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นอะไรคุณก็เป็นได้นะครับ สุขทุกข์คุณอยู่ที่ตัวคุณเองอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องความรักอ่ะโดยเฉลี่ย 90% นะ 95% ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักหรอกครับคน ที่เป็นสองเพศแบบนี้ <coughs> นะครับ ก็มันผิดธรรมชาตินะครับเมื่อฝืนตั้งแต่แรกคุณก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าถึงจะเกิดขึ้นนะมันอาจไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรือบางทีคุณนั่นแหละคิดชี้นำไปดึงดูดเรื่องพวกนั้นเข้ามาจนมันเกิดขึ้นเป็นรักสามเศร้านี่ก็ใช่นะไพ่รักซ้อนนี่ก็ใช่นะแต่โดยภาพรวมมีเดอะซันด้วยความรักก็ถือว่าดีปลอดโปร่งนอกจากใครจะไปเจ้าชู้ หยอดคนอื่นเขาไปเรื่อยระวังนะระวังนะครอบครัวดีๆแล้วอย่าให้ครอบครัวพังอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายนะครับ อะไรที่ไม่ดีๆที่มันไม่ดีเป็นอะไรที่ลบๆก็ไม่ต้องเก็บเข้าสมองทิ้งๆไปนะครับเรื่องสุขภาพสายตาความดันไมเกรนนะครับ โรคซึมเศร้าโรคท้อแท้ผิดหวังหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวนะครับอย่าอยู่คนเดียวเยอะนะครับจะคิดอะไรมองอะไรอยู่คนเดียวเพราะว่าการตัดสินใจชั่ววูบ มันเป็นไม่ได้ทั้งนั้น คนทุกคนเกิดมามันมีคุณค่าในตัวของตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ใครจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ จะบอกว่า หากพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาสักคนหนึ่ง และทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นมา เขาก็จะสร้างมาเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแน่ๆนะครับ ดังนั้น คุณนะครับจงหาตัวตนของคุณ นะครับ ว่าพระเจ้าสร้างคุณมาไว้บนโลกนี้ทำไมนะครับ ถ้าคุณไม่รู้คำตอบก็ใช้ความคิดของคุณดูซิว่ามันจะหาเจอไหม ว่าคุณเกิดมาทำไมนะครับ ถ้ายังไม่รู้คำตอบอีก ก็จงฟังว่าชีวิตคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จงมองหาคุณค่าในตัวเองแล้วก็ทำไปคุณประโยชน์ให้กับตัวเองและก็โลกนี้ซะนะครับ สิ่งที่คุณ ทำนะครับสิ่งที่คุณทำ มันจะได้เรียกว่าความสุขนั่นหมายถึงว่าคุณเจอตัวตนที่แท้จริงของคุณนะครับคุณก็จะเจอความสุขนะครับ พระเจ้าอาจจะสร้างคุณมาเพราะว่า กอไก่ สร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างหรือขอไข่สร้างศัตรู ให้กับเพื่อนหักหลังเพื่อนหักหลังนายเพื่อเงิน หรือสร้างมาให้ สร้างคนดีเป็นคนดีของสังคมตอบแทนบุญคุณแผ่นดินหรืออีกด้าน ทำลายบ้านเมืองโกงกินประเทศชาติหาผลประโยชน์เข้าตัว อีกด้านหนึ่ง เขาสร้างคุณมาเพื่อให้คุณสร้างสรรค์ที่ดีกับประเทศชาติบ้านเกิด หรืออีกด้านหนึ่งสร้างมาเพื่อทำร้ายประเทศชาติเผาผลาญทรัพยากรของประเทศชาติที่มีเอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัว ลองนึกดูนะครับว่าคุณจะเป็นแบบไหน หรือพระเจ้าสร้างคุณมาเพื่อให้คุณชื่นชมคนอื่นให้กำลังใจกับเพื่อนมนุษย์เพื่อนรอบข้าง หรือ อีกด้านหนึ่งสร้างคุณมาเพื่อเป็นมนุษย์เครื่องจักรที่ด่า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  ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนที่อยู่รอบตัวนะครับ หรือ รักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำในสิ่งที่รัก หรือจะเกิดมาเพื่อทำทุกอย่างที่ไม่รักไม่ชอบ หรือสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณชดใช้กรรมเก่า อยู่อย่าง ระทมขมขื่นตรอมตรม หรือสร้างคุณมาให้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันนะครับ นี่คือ หนังสือผมอ่านมาผมเจอ ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับมีอะไรดีๆผมจะมาบอกคนทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอเกิดมาเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมออย่างที่ผมเคยบอกนะครับคุณเลือกจะเป็นแบบไหนอยู่ที่คุณนะครับที่ผมเรียกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าผมนับถือคริสต์หรืออะไรนะครับไม่ใช่นะครับ ผมเชื่อว่าผมถือพุทธเนี่ยพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงแหละ แต่ผมเรียนรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสูงสูงไม่มีสิ้นสุดซึ่งโดยรวมๆเขาเรียกว่าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เรียกว่าสั้นๆว่าพระเจ้า คุณจะได้ยินว่าฝรั่ง ชาวต่างชาติคาทอลิกเขาจะโอ้ my God ตลอดพระเจ้าของฉันพระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าของฉันเนี่ยเขาก็เชื่อมีพระเจ้านะครับเมื่อเขาเชื่อแล้วเขาศรัทธาแล้วก็พูดจนติดปากติดอกติดใจขนาดนั้นโดยสถิติคนนับถือศาสนาคริสต์เนี่ย ตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้านี่10 คนก็ไปอยู่8 คนนะ อีก2 คนอาจไม่รู้ไปไหน แต่ถ้าเป็นอย่างของไทยพุทธเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะครับ พระเจ้าไป ยกคนนิสัยไม่ดีสันดานไม่ค่อยดี ปากไม่ดี คนที่ สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้ามักมาในรูปแบบของลูกค้า ที่คุณถูกข้อมูลขององค์กรกำหนด ลูกค้าคือพระเจ้าถ้าลูกค้าคือพระเจ้าเราก็เป็นพ่อแม่พระเจ้าแหละครับ <laughs> เพราะมันต้องพึ่งเรา เพราะฉะนั้น คนพวกนี้ไม่ใช่พระเจ้าแล้วก็ไม่เคยเรียนรู้เรื่องพระเจ้าเลยด้วยที่พูดกันมานะครับ ความสุขมันอยู่รอบตัวคุณความสุขมันอยู่ในใจมันอยู่ในความคิดของคุณเท่านั้นแหละดูดิว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันเสาร์โดยภาพรวมถือว่าดีระวังเรื่องการตัดสินใจอะไรผิดพลาดระวังเรื่อง อะไร คำติฉินนินทาแล้วอารมณ์ขึ้นเรื่องบางทีไม่จริงโดนก่อกู่เข้าไปใส่ข้อมูลด้านลบคุณก็ผ่านเกียรติไปหมดดังนั้นนะครับไม่สร้างสรรค์นะครับแต่มีไพ่เดอะซันมีติหมายที่ดีนี่คือภาพรวมมันอาจจะไม่ตรงกับทุกๆท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ รักทุกท่านนั่นแหละครับก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวี่ทุกวันนะครับ ผมก็มีช่วงเวลาเศร้าเหมือนกันนะครับเวลาที่ผมอยู่คนเดียวแล้วผมก็อยู่คนเดียวด้วยจริงๆผมไม่ได้มีแฟนหรืออะไรทั้งนั้น ครับ คิดว่าอยู่คนเดียวไม่มีความสุขหรอกครับ แต่มันก็ไม่ได้มีความทุกข์เหมือนกันนะครับ สุขทุกข์อยู่ที่วิธีคิดนะครับ จงคิดให้เป็น จงสร้าง จงทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันใช่ตัวตนที่แท้จริงแล้วคุณจะมีความสุข คนที่มีความสุขก็จะมีแต่คนอิจฉา แต่ถ้าคุณอิจฉาคนมีความสุขคนที่ไม่มีความสุขอาจเป็นคุณก็ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังกันจบคลิปนะครับหวังว่าคงจะมีความสุขได้ความรู้ได้อะไรกันบ้างนะครับเป็นการต่อยอดให้กับชีวิตของตัวเองของท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ท่านพ้น จาก อันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติปัญญาดีนะครับให้ท่านเรียนรู้อะไรได้ไวเข้าใจอะไรได้ง่ายนะครับเท่าทันคนนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสงแห่งบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้ท่านสู่ความสำเร็จ แบบ The Sun นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ